ดียามเช้าจ้า ตะเว็นขึ้นแล้ว บ่ได้เช้าเท่าใด ได้ 8 โมงแล้วจ้า ตื่นเช้ามา มองหาท่านแม่ สวัสดีตอนเช้าคุณแม่ จะไปไหนคะวันนี้
ไปสังฆทาน
สิไปสังฆทาน โอ้ย
หนองบัวถ่า
หนองบัวถ่า เลยบ้านนางสีไป ไปก็ไป ก่อนสิไปก็ให้โชคให้ลาภ FC ก่อนนะจ๊ะ นะคะ
พี่มาใส่ถุง เขาเอาไว้อยู่วัดนะ หมอหูหอยก็เอาแน่ ฮะ หูก็เอาแน่จักหน่วย
เออ เดี๋ยวสิปิดเอา
ไปหาปิด เอามาหูมาหอย
มีธูปอันวัดมหาโชค แล้วก็ธูปอันมาแต่หยังก็
จากกับไอซีหายมึงนะ
มา FC เอามาเด้ อยู่วัดอยู่ดอนเด้
วัดคำชะโนดบะ
คำชะโนด คำชะโนดโปรดสวรรค์
คำชะโนด
ดู
คำชะโนดอยู่อุดรเด้ วัดคำชะโนด บ่จักบอกคำชะโนด
มันสิบ่นั่นบ่ลม
กินแบบกล้วยๆ นะคะ เลขไทยงวดนี้ ซื้อพอได้ลุ้นนะ จูด จูดคือจะจูดแต่จูด จูด แล้วให้ตัวเลขมันออกมาสามตัวมื้อนี้นะ
ตายสามหกตัวพุ่น
เอาเราเลือกเอาตัวใดเอา
จูดสั้นหัวลงตี เออ เออ
ลมมันติ มันสิขีดกับไฟบ่ได้
จูดค่ะแม่ จูด
จูดจะจูด
ถืกเลขวัน 20 บาทก็ให้ได้เด้ ตั้งว่า 100 กว่าบาท
ให้ 120 บาทก็ยังลักคืนอยู่เนาะ โอ้ย มันฮ้อน มันติดซ้ำยาย
ไหม้โลด
มันฮ้อนมือแล้วติดนะ
จูดทีเดียวมันไหม้โลด จะยัง เราสิจูดก็เว้าอยู่นี่แหละ สิบ่คิ้วยอดปากแค่นี้แหละ
มา
เอาตบมันแห้งก่อน
ตบแห้งๆ ดู
มา มา มา
ติดแต่บ่จะฮ้อนบ่ยาย
มาเด้อ
มา มาแม่
ถ้ามันเริ่มไหม้แล้วก็เสียบ
ไหม้แล้วเด้อนะ
เสียบใส่ทอดกล้วยพี่น้อง กินแบบกล้วย
มากินข้าว
กินข้าวไปซ้ำ
หาได้บุญ หาได้เงินไปเฮ็ดบุญนะแม่
ติดแล้วยาย
จ้ะนะแม่
ติดแล้ว
มันฮ้อน
เสียบลูก เออ จ้า ถูกแล้วว่ะ เออ อันนี้น่าจะเป็นธูปนะ
เนาะเอาได้
อันนี้ธูปวัดมหาโชคบางจุดโอ้ธูปอันนี้น่าจะเป็นธูปอันนะ
แกงปลา
ธูปคำชะโนดนะแต่ตัวนี้ตะกี้ธูปอันวัดมหาโชค
โคตรอยู่
มันยังใหม่น่ะ
กีตะขาเลย
แต่แบบประมาณก็จะกินข้าว
คำชะโนดมาแล้วจ้าบ่เคยเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ได้ยินแต่ชื่อ
ก็ยอมกินด้วยใส่เขามันลาย
ได้ยินแต่ชื่อบ่เคยไป
เอาเลยเลย
บ่เคยไปพัด FC พัดได้ธูปมาให้
โอ้ยมันลม บ่เห็นกระยาดแล้วจุดแล้วก่อน ติดแล้วบ่แม่นน่ะ
ลม
ติดแล้วน่ะ
มันสิใหม่ๆแล้วมันหมดเลย
วันนี้มาลุ้นกันนะจ๊ะ
เอาเบ็ดลงเต้ตาหลัง เหี้ยจอมเยี่ยมหมอ
มันใหม่แล้ว
เหี้ยจอม
ใหม่แล้วนะ
นี้
มันฮ้อนมือเราติดนั่นน่ะไฟน่ะ
ไหน
เจ้าบ่เงียบเฮ้ยสั้นลง
เบ็ดไม่กินเบิดแล้ว70 บาท80 บาท
เนี่ยมันที่หารังเจ็ดแปดรัง
มางวดนี้
พอละยายติดแล้วนะ
วัดไหนจะเข็ดวัดไหนสิคิ้ว
แต่มืดนะมันใหม่ตอนแรกมันไปออกมาใช้แบบนี้
เลขก็มีตัวเลขแม่
<laughs> ถ้าเงิดเนาะเรา
เพื่อจะยิงเขาแรกเจ้าก็เห็นแล้วนะ
จะค่อยมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง
ตัวมันมีพญานาคนี่เนาะ
คาสโน
แม่นบ่
แม่นเนี่ยพญานาค
มันก็มีพญานาคบ่ได้เลยจำได้แค่ว่าธูปไม่ธูปเก่าแค่นั้นเลย
มากินข้าวครับพี่น้องบัดนี้
มามา
อยากกินป่น
กินอยู่นะไปสิรู้เห็ดละอันก็จะกระจักอะเห็ดลายก็บ่เห็นกินบ่เบื่อก็ปลาเรือแล้วก็
เออนะ
ต้มไก่แต่ว่ายัง
ผู้นั้นต้มไก่น่ะก็ยังอยู่
ต้ม
กินหลายอย่างหลายแนว
คันไก่อบ
มึงจะกินบัดประเทศมึงก็จังป้นกิน
คือกลมอ่ะคือไก่อีวันอบนะ ที่ตู่กระบดมันเฮ็ด
ใช่เลยค่ะกล้อง
มาละหางหนึ่ง
ชาวบ้านมาเด้อ
วัดมหาโชคมาแล้ว วัดมหาโชค เห็นแต่หาง
แกงปลา
วัดคำชะโนด
มาแล้ว
สิบ่ให้ชุบเจ้าเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย
ก็ผู้เจ้าเล่าผู้เอาให้เราก็อยากเบิ่งแต่ว่า
บอกแล้วเพราะว่าบ่ซื้อนะ บอกทั้งบนทั้งล่างมันบ่ซื้อ บ่ให้เบิ่งจ้ะนะคะ เบิ่งคนกินข้าวพี่จ้ะนะคะ
มาเลยค่ะจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ก็มากินไหมพี่ กินจะยัง จะกินยัง
ยังทันกิน
มาหน่อยไหม
กินแล้ว ยังกิน
ในบ้านตาย มีคนตายเลยพี่น้องเอ้ย นางเฒ่ามามื้อเดียวก็ตายซ้ำ ทำเอ้ย
เนาะ ยาย
หืม
ว่ายายมื้อเลยมื้อเดียวบ่ แล้วมา
มื้อนี้วันที่ 3
แล้วนางเฒ่า
ฮะ
นางเฒ่านะวิทย์แล้ว
วิทย์ตายได้
<laughs> คุณแม่ว่าวิทย์ตายแล้วนางเฒ่า
มีผู้แทนแล้ว วิทย์แล้วแบบนี้
มีผู้แทนแล้วคุณแม่ว่า
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
มีคนตายแทนนางเฒ่า
จ้ากระดูกไร สบายดีเด้อพี่น้อง มาเช้า
มาแล้วค่ะ วัดมหาโชคมาแล้ว ท่านปู่ให้มาแล้ว
บ่ มันบ่มีผู้ใดอีหลีเด้แม่
เขาง่ายก็นั่นนะ อยู่ในวัดนะ อยู่นั่นก็บ่ได้
เดี๋ยวไว้อยู่ในวัด
ยากมันก็ยากแน่ ไปไปก็ยาก
มันก็มันสวรรค์เขาส่งผู้ชาย มาเขาไว้วัด เพราะเขาจะเฮือนน่ะมันก็ใกล้วัด เฮือนก็สิมีหยังบ่ได้มี
เฮือนนี่คือเฮือน
เพื่อปากทางกับวัด เฮือนหลังเดียวอยู่แคมป์ป่า เราบ่ได้มี เขาช่วยเหลือตลอด อันพวกยูทูบ FC เขาช่วย แต่ก่อนก็บ่ได้เอาเขามาสอนมาเขาก็
แล้วตายบ่ลูกเราอยู่ไผบอกกันไปบ่ได้นะวะ
ก็ลูกสองคนอยู่ได้ก็บ่มาแล้วก็คนลูกจะคอยว่าว่าสิยินเนาะ สิ ลูกเราก็ ลูกเราก็เป็นแบบใครเนี่ยลูกจะสวย
ใครเนี่ยแล้ว ผัวมันไม่อยู่นะ
ก็ตายปาลูกเลย
ยกมัน
ถามมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาบอกกันแน่ บอกเลขนั่นนี่แน่ไว้ บอกเลข FC เลยนี่ นี่
บอกได้พันได้เบิดเนาะ
พูนทางตัวนั้น ตัวนั้น
ได้ดำประตู
เฮ็ดเลขยังมาเบิ่ง
ผมยาวอ่ะ
อันนี้
อืม
เลข 3
เลข 3 ข้าง
เดียวแล้ว
ธูปอันหนึ่งเลยค่ะ เลข 1 เนาะ วัดมหาโชคเลข 1 มันเห็นตัวที่สองก่อน มันจะมีตัวที่สอง ตัวที่สาม
ชอบ ชอบ
เลขงามอยู่ได้นี่ เลขงามอยู่นะ หก
16
เออ
นี่เด้ เลขยังบ่ฮู้ เป็นเด็กไว้
เอ้า คือกันทำ เลขตัวที่สองน่ะคือกันเลย
1636 เลข 6 อีก แม่นบ่เลย
เลขตัวที่สองคือกันเลยจ้า นะคะ โอ้ย พวกรอลุ้น พวกคอหวยคือสิหมั่นไส้นางเนาะ นางบ่ให้เบิ่ง เออ <laughs> ถ้าลุ้นอยู่เพิ่นสิว่าได โอ้ย 16 16 ตัวหน้า 16
ตัวนี้ 36
พี่น้อง 16 ออกมา คุณแม่ก็ได้เงินไปเฮ็ดบุญแล้วนี่นะ
ตัวนี้เพิ่นออก
อะไรลูกกบ
ตัวนี้ออกหนึ่งข้างล่าง
ครับ
2 โล
โอ้ย ก็ซื้อถูกแล้ว
หอยมันได้
แล้วก็บ่ได้ มันเป็นข้างล่าง มันเป็นมันบ่มาย่อยไป
อยากจะขึ้นในเพิ่มป้อมบ่
ไปจุดใช่เมื่อย
เอฟซีป้อย
จุดบ่ได้ดอก มื้อแลงสิได้
เอฟซีป้อยละซาวแล้วนี่นะ บ่ให้เขาเบิ่งนี่ เบิ่งกี่ดอกจ้า ถืกบ่ถืกอย่าว่ากันนะคะ อันนี้แค่จูดให้ลุ้นซื่อๆ นะคะ คุณแม่ว่าเสี่ยงดวง
ได้บ่ตลาดเสีย
นี่ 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 นี่
ได้
ธูปมหาโชคที่นางเคยถืกสามโตน่ะ นี่มาแล้ว
เอ๊ะ ธูปสีดำนี่บ่มีบ่ธูป
สะเบิ่งข้าง ข้างนี้ก็นี่ นี่ นี่
มันใหญ่
นี่จ้ะ
ใครซื้อให้ก็มีแต่ใหญ่
บ่ได้ใหญ่เลยแม่นเท่าแค่นี้บ่
มันบ่มีแม่มันหายาก แต่กระจายอยู่ สิหาซ้ำคน
เอาเลขสุดท้ายอยู่ใส่
คุณแม่ว่า โอ้ย เสี่ยงดวงซื่อๆ แล้วว่า
เลข 2 เฮาตัวสุดท้าย
มันบ่ได้หันมาพร้อมกัน บ่อยากไปแตะไปต้องนะพี่น้อง ย่านมันเคลื่อน นางก็เลยคุณแม่เสียบแนวใดก็เสียบแนวนั้นจ้า นะคะ น้อยปัจจุบันคือบ่หันมาฝั่งเดียวกัน คุณแม่เสียบแนวนี้จ้า คุณแม่บ่ฮู้ แล้วบ่แม่นคอหวย เสียบแนวใดก็อยู่แนวนั้นจ้า
เราก็ยังว่าเสียบไปแล้วมันเลขมันมีในใจเราก็ยัง
นางบ่อยากไปแตะไปต้อง น้อยปัจจุบันตัวเลขมันเคลื่อนนะคะ
แดดเขาจะลงไป เจ็บแขน
ทำมาลุ้น ยัง ยัง ยัง
แปด แปด
โอ้ย เลขสวยอยู่นะ เลขเสืออีกแล้ว 28 68 68 นะ เออ เลขเสือพี่น้องเอ้ย เลขพ่อใหญ่เสืออีกแล้วนี่ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเราบอก ออกทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะ นี่ อุ้ย เลขสวย เลขสวยจ้า เลขสวยนะพี่นี่ เลขสวยมากเลย
คนนี้ออก 4 หรือออก 1
ฮะ
เห็นปลายแหลม
ๆ เห็นปลายแหลม
ๆ อันนี้ 168
ตัวนี้ 361 บ่ หรือ 4
ได้ตัวนี้
ปลายแหลมๆ
เห็นแล้วเด้อจ้า เห็นแล้วเด้อ เห็นแล้วเด้อ
364
1 เฮาว่า
4
1
4 ทำ
1 แน่นอน
4 ทำ เห็นบ่ 4 ออกมาแล้ว
ตัวนี้อยากเอียงมาแล้วน่ะ
4 ออกมาแล้ว
4 1 บ่จัก
364
1 1 จังได้ 1 แน่นอน
เลขใกล้เคียงกันเนาะ ตัวกลางมันคือกัน
ถ้าตัวข้างลุ่มนะออก 3 อยู่ลุ่มนะ บ่แม่น 8 นี่ <laughs> ตัวนี้มันออก 1
อันนี้ก็ 148 บ่
168
168
นี่เด้อจ้าเด้อ
364
เรียบร้อยแล้วค่ะ สิแคปก่อน
แล้วสิเป็นวิธีเบ็ดนะ
ไปคิดอยู่ไสอีกอะ
บ่จักเนาะ และไอ้วันพาถูก
ได้อยู่โดนคูณนะ
ได้
ฟ้าวลงก่อน จะได้ให้สุขให้หมานเด้อจ้า ซื้อพอได้ลุ้นพี่น้องเอ้ย ไปซื้อวางรวยนะจ้า ไผอยากรวยก็ได้ ซื้อจัดไปตามนั้นนะคะ บุญใครบุญมัน ใครมีบุญก็โดนกินนะคะ
ใครมีบุญก็โดนกิน แต่มึงว่าอะไร
ใครไม่มีบุญ ตาดีก็ได้ ตาร้ายก็เสียจ้า ส่วนมากนางก็ซื้อแต่เลขไทยแหละพี่น้อง นางบ่ค่อยได้ซื้อเลขเวียดเลขลาวหรอก มีมื้อนั่นแหละที่ซื้อเลขลาวนะ
ถืกจับบ่
ซื้อบ่ถืกซ้ำ สำหรับสนิทจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาลงคลิปก่อนนะพี่น้องที่บอก